โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กับ F1 25 อีกรอบหนึ่งนะ วันนี้ก็อยู่กับ Canada นะ สนามนี้ก็เป็นอีกสนามหนึ่งนะที่ผมคิดว่ามันก็สนุกดี แค่เฉพาะโค้ง 3 4 5 6 7 ในโค้งสุดท้ายของสนามนี้ผมไม่เคยกะถูกเลยเอาจริงๆ คือ AI ไปเร็วมากโค้งสุดท้าย แต่ว่าผมไปช้า ทั้งที่ก็ไม่ได้ทำเหมือนกันหรอกแต่แบบ คิดว่าพอทำเหมือนกันแล้ว มันจะหลุดโค้ง ซึ่งมันก็หลุดจริงๆ หลายรอบด้วย แต่ AI ทำได้แต่เราทำ
Been pushed down to P14.
ไม่ได้ก็เลยงงมากว่าทำยังไงให้มันได้ ในโค้งแรกก็จะเบรกหลังป้าย 100 นะครับผมก่อนถึงป้าย 50 นิดนึงนะ ตอนช่วงที่barrier มันหมด แล้วก็ไหลยาวนะครับผมโค้ง 2 ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ค่อยเร่งตอนออกนะโค้ง 3 4 นี่สนุกมากครับ ถ้าเกิดว่ากะถูกนะ ซึ่งผมก็กะไม่ค่อยถูกหรอก โค้ง 3 ก็เบรกระหว่างป้าย 100 แล้วก็ป้าย 50 นะ แบบเกือบเกือบ50 อะไรอย่างงี้ ตัด curve ไปเยอะนะผมทั้ง 3 ทั้ง 4 เลย โค้ง 6 ก็เบรกระหว่างกลางป้าย 100 กับ 50 กิน curve เข้าไปเยอะๆเหมือนเดิม แต่ก็ spin ครับ งั้นเอาใหม่ มาผมทำเหมือนเดิมนะ โค้งแรกเบรกที่ป้ายระหว่าง 100 กับ 50 และแล้วคุณเบิร์กก็ออกจาก pit ใช่ครับ เริ่มใหม่ดีกว่า โอเค รอบนี้เอาจริง เพราะถ้าเกิดไม่เอาจริงนี่เราจะอยู่หลังท้ายเลย ซึ่งมันไม่ดี มาครับเหมือนเดิมก็โค้งแรกระเบรกระหว่างป้าย 50 กับ 100 นะ
Okay, expect to see some rain about 10 to 15 minutes from now.
แล้ว ก็กิน curve เข้าไปเยอะๆซึ่งผมไม่ได้กินเลยทั้งสอง ก็ไม่เป็นไร เราดูที่ exit ครับผม exit เราออกมาก็ดีนะ ไม่ spin ไม่ล้อฟรีสักนิด โค้ง 3 นะผมก็เบรกระหว่างป้าย 50 กับ 100 เหมือนเดิม แล้วก็กิน curve เข้าไปเยอะๆนะ กินหญ้าด้วย เห็นไหมครับ ดีครับทุกคน เวลาเพิ่มขึ้นมานะ โค้ง 6 แล้วก็เบรกเหมือนเดิมครับผม 50 กับ 100 แล้วก็ไม่ได้กิน curve ครับ ไม่เป็นไร Purple First Sector นะครับทุกคนถือว่าดีเยี่ยมไปเลย เปิด DRS ขึ้นมาครับ แล้วก็ไหลยาวต่อไปเรื่อยๆ โค้ง8นะผมเบรกระหว่างก่อนที่จะถึงสะพานนะ ระหว่างนั้นเลย แล้วก็ควรที่จะกิน curve ข้างในเยอะๆนะ แต่ว่าผมไม่ได้กิน1 curve ก็ไม่เป็นไรครับ อีก curve หนึ่งก็ยังดี โค้ง 10 นะผมเป็นโค้งที่ต้องเบรกหนักมากนะ ผมเบรกประมาณป้าย 100 แล้วก็drop ไปที่เกียร์ 2 แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ อย่าลืมเปิด DRS กันด้วยทุกคน ก็จะถึงโค้งสุดท้ายนะ 12 13 14 สิ ซึ่งเป็นโค้งที่ผมว่ายากนะ ผมไม่ได้กิน curve อันแรกนะผม แต่ curve 2ผมกินอยู่ เวลา drop ไป
แย่
เกือบ2เกือบ 0.2 เลยอะถือว่าแย่ หมายถึงว่าโค้งสุดท้ายแย่
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
11 โอเคครับทุกคนก็อย่างที่เห็นนะว่าฝนมันจะตก ตอนช่วง ท้ายๆ ผมก็ได้จะเป็น hard แล้วค่อยไป intermediate แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะแบบ เขาเรียกไง ว่าจะฝนตกตอนไหนอ่ะคือที่ผมหวังคืออยากให้มันตกประมาณ 15-16 มันจะได้แบบพอดี อุ้ยออกสตาร์ทดีมาก หวังว่าเราจะไม่ทำพลาดนะ โอ้โห เอาไซด์แบ็กเวสปะ นึกว่าจะ track limit เมื่อกี้ แปลกดี อ๋อ
Okay, be careful with the front wing. You've taken some minor damage.
คือก็เบรกแบบปกติอะ qualify ก็เบรกอย่างนี้แล้วทำไม เราถึงซวย เก็บ ES ครับ
We can now use DRS. DRS now available.
ฮ่าฮ่า โอ๊ย ไม่ฮาละ คือที่แบบยกคันเร่งเมื่อกี้คืออยากได้ DS ตรงนี้ก็เลยยกคันเร่ง
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
คิมมี่ออกจาก what เอาล่ะทุกคน สนามที่แล้วรัสเซล DNF ป่ะ แล้วสนามนี้คิมมี่ก็ DNF เมอร์ซิเดสทำอะไรลงไปนี่ เราควรที่จะย้ายไปเมอร์ซิเดสจริงไหมเนี่ย เริ่มคิดแล้วว่ามันจะเป็นผลไม่ดีต่อเรา <laughs>
So we're expecting rain in about 10 to 15 minutes.
โอเค ประมาณแลบที่10ฝนอาจจะตกมันบอกงี้ ไม่ก็หลังจากนั้น แต่ไม่น่าตกก่อนแลบที่10หรือไม่ก็อาจจะเป็นแลบ20ที่ฝนจะตก มันต้องเป็น15กับ20ดิไม่ใช่10นั่นแหละ ว้าว เกือบ Purple First Sector หมายความว่า เราต้องลองดู Fastest Lap แต่ Sector 2 มันเขียว ซึ่งก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเราไม่มี DRS อุ้ยสวยแฮมิลตันยา
We're approaching the pit window and you're going to be on mediums.
โอ้ย my god เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นว่า
Okay, expect to see some rain about 10 to 15 minutes from now.
10 to 50 อีกแล้วเหรอ นี่ผ่านมา10 lap แล้วนะ มาร์ค เอาดีๆ เรดาร์พังปะเนี่ย ดูที่10 lap เราใช้ยางไป 20% เอง 30 อ่ะ ตีเป็น 30 แล้วกันเนาะว้าวเอา fastest lap ดีกว่า ถ้าเกิดว่า first sector ได้ purple โอเค โค้งแรกก็ miss apex ไปละ ไม่น่าได้คือถ้าเกิดพิษอะแล้วฝนมันตกเราก็จะแบบว่าซวย
Box this lap, please. Box this lap.
ข้างหน้าบล็อกปะคือถ้าเกิดว่าเลอแคลร์บล็อกผมจะบล็อกนะ box ว่ะ ไม่บล็อกแล้วกัน <laughs> หวังพึ่งฝนอยู่
Radar suggests some weather's going to hit in around 5 minutes' time, so stay on your toes. Okay, dries seem like the best tyre for now.
5 นาที lap 20ก็ยังทัน โอเค ทันไหมวะ บล็อกเลยแล้วกัน ไม่เอาไม่บล็อกไม่บล็อกเราจะเชื่อมั่นใน strategy ของเรา
There appears to be an issue. We're currently investigating.
What? เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนะครับ เบรกไม่อยู่นะก็เลย run off
We have a problem with DRS. DRS is currently offline.
DRS offline อีกแล้ว เป็นอะไรนี้ โอเค lap หน้า lap สุดท้าย
DRS will be offline. There's a fault with the rear wing system. Stay out. We can work on a fix remotely. We're expecting some rain soon.
เฮ้ย
Expect the first drops in the next few minutes.
รอเลยทุกคน รอเลยฝนจะตกแล้ว ถ้าเกิดฝนจะตกแล้วก็ไม่บล็อกแล้วกัน 40% ละ เมื่อไหร่ฝนจะตกวะ เฮ้ยฝนตกแล้วปะ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว
Okay, I think we're still on the right tyres for the time being.
เบรกไม่อยู่ แต่มันจะแบบจบแล้วอ่ะ
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
ว้าว <laughs> โอเคฝนตกมาก หนักมาก ไม่ใช่หนักมากพื้นเปียกมากเออ เราบอกละทุกคน อย่างน้อยน่าจะได้ที่ประมาณ6อะ
Weather's changing now. You might want to review our strategy. Okay, copy that.
ไม่น่ามีใครบล็อก <coughs> มีคนบล็อกว่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน front wing ด้วยเหรอชิบหายละสวย นึกว่าไม่ได้เปลี่ยน front wing
Okay, mate, that's it. Go, go, go.
โอ
Perfect job from you and the crew there, mate.
้
We're delighted with that. Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Isaac's in the pits. That's Isaac in the pits.
โอ้โอ
Okay, the stewards have now disabled DRS. DRS is now disabled.
คือถ้าเกิดเราไม่ได้เปลี่ยน front wing อ่ะคือ เราได้ที่หนึ่งนะทุกคน
You're running low on ERS. Reminder that you can play around with ERS modes in the MFD or lift sometimes and ease onto the brake pedal for some manual recharge.
เศร้าอ่ะ เราพลาดโอกาสได้ที่หนึ่งมา2รอบแล้ว
Okay, final lap. Let's go. Final lap.
ขับยากมาก
Yes, and that's a podium. Excellent drive. The whole team have worked especially hard this weekend, and that, my friend, is a fantastic reward. Well done.
โอเคครับทุกคนช่วงท้ายคลิปนะ ก็อย่างที่เห็นคือถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เซตให้มันซ่อม front wing ไว้แบบ auto เนี่ย เรามีสิทธิ์ได้ที่หนึ่ง
One race win is great, but to have two,
<laughs> แต่ ก็ไม่เป็นไรครับ
you know that you've got it, you're a little bit more comfortable in your skin.
<coughs> ข้อ ผิดพลาดอีกแล้วจะมีข้อผิดพลาดเยอะอยู่ซึ่ง
This is a great sign of maybe what's to come next.
ก็เป็น rookie เนาะก็เลยอาจจะมีข้อผิดพลาดเยอะหมายถึงว่าตัวผมเนี่ย rookie ของเกมนี้ ก็เลยมีข้อผิดพลาดเยอะนิดนึง ซึ่งทำให้ ผม
Well, it's been a long wait for many of our drivers, but the wait is always worth it.
พลาดที่ 1 ไป 2 รอบคือ จากที่ทุกคนเห็น เนี่ย last lap เนี่ย
Bring them out to the awaiting crowd.
แม็ก ทิ้งระยะห่างไป เกือบ 3 วิ ไม่ก็ 3 วิ 4 วิเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ข้างหลังผมเนี่ย
It's time for our podium celebrations.
ผมว่าผมสามารถโฮ
One of the all-time greats celebrates yet again.
เขาไว้ได้เพราะว่า DRS ก็ไม่มี
It's another podium, it's another top step
ส่วน ERS ผมก็ มีให้ใช้ อยู่
for Max Verstappen.
ผมว่าผมสามารถโฮเขาไว้ได้แล้วเราก็จะได้ที่ 1 แล้วเราก็ไม่มี penalty ด้วย แต่ว่าเราเปลี่ยน front wing ก็เลยอดได้ที่ 1 ไป ถือว่าเป็นบทเรียนครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมนะ ชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไปด้วยนะครับผมว่าชอบมากๆนะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะเจอกัน part หน้าครับทุกคน บ๊ายบาย